กระเหลือง กระเหลือง เป็นไงเลย หืม เมื่อยบ่ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหมาซอยคอยเลยนี่นี่ น้องกระเหลืองเนี่ยมันไข้จักเอายาไปเลยให้มันกิน แล้วก็เอายาพารา บดสน้ำให้มันกินนั่นละ หลายมื้อแล้วยังมีไข้ยังอาการก็ยังไม่ดีขึ้นจังเราเอายาไปเลยเฮ้อแบบนี้ นี่พาไปหาหมอไป ไม่ได้ทุนพี่น้องไม่ได้ทุนได้เงินมันไก่พร้อม หน้าไปอยู่เป๊ะผู้เป๊ะเขา ไปก็ลำบากบ่มีรถยนต์พาไป ก็เหลืองเป็นเลยละ อืม เจ้าก็เป็นไข้หรือว่าเป็นหนาว พี่น้องผู้ใดอันรู้จักวิธีรักษา รู้จักยากะบอกเฮาในเด้อคอมเมนต์มาเฮาในเด้อพี่น้องเด้อ คอยอีดูมานี่อีดูน้องกันเหลืองแห้ง หลายมื้อเราไม่กินข้าว จักกระซอยนี่เลยแล้วอันนี้ จักเจ็บท้องหรือว่าเจ็บขาเนาะพี่น้องเขาก็มีหูจัก จักงูกัดบ่เลยเนอะเลยสัตว์พิษสัตว์หลายตอดบ่ เอายาหยังให้มันกินบัดนี้ฮะ เป็นไงเลยอืม แต่สังเกตเบิ่งก็ขามันโบมพี่น้องเอ้ย ท้องก็แข็งเอาจับเบิ่งท้องก็ สู้ๆก็เหลืองสู้ๆ จักละซอยนี่เลยแล้วคอยกรีละซอยเจ้ากะ เบิดความสามารถแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดสามารถที่จะซอยได้ เราก็ต้องปล่อยไปเป็นไปตามยถากรรมแล้วแบบนี้ ไม่ได้มีสิ่งที่สิบอนขอแล้วก็ขอนำ เจ้าพ่อนี่แล้วเจ้าพ่อหนองเหลืองรีสอร์ทนี่ เจ้าพ่อพญานาคนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาซอยเบิ่งลูกเบิ่งหลาน มาเบิ่งน้องกระเหลืองให้แด้นี่เนี่ยเป็นนี่เลย ซอยบดลบันดาลให้ น้องกระเหลืองนี่ดีเศร้าเจ็บเศร้าปวดเศร้าห้องเศร้าไห้เนี่ยได้เจ้าพ่อรักเมืองเอ้ย เจ้าพ่อน้องเหลืองรีสอร์ท ลูกหลานก็มีจักละเอ็ดนี่เลยแล้ว ส่องไม่เห็น ไปมากก็ยะแหล้วนะอากาศก็หนาวก็ลม ลมหนาวรถยนต์รถอันนั้นก็ไม่ได้พาไปหาหมอก็ดี เงินทุนก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ย พี่น้องผู้เลอ ที่อันรู้จักวิธีรักษา ก็ตอบคอมเมนต์คอมเมนต์มาบอกให้ได้ได้เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่น้องก้านเหลืองนี่ เฮ้ยสุดวิสัยแล้วกะ ไข้ตูสั้น ขากระโบมพี่น้องเอ้ยขาทางหลังนี่โบม ท้องก็แข็ง สิเอายาไปเลยให้กิน